Oh, yeah, yeah. Mm. Mm. Oh. I'm not one to stick around. One strike and you're out, baby. Don't care if I sound crazy, but you never let me down. That's why when the sun's up, I'm staying. Still laying in your bed saying, oh, ooh, ooh, ooh. Got all this time on our hands, might as well cancel our plans. I could stay here for a lifetime. So lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't change being stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, yeah. There's nowhere we need to be. No, no, no. I'ma get to know you better. Kinda hope we're here forever. There's no one on these streets, yeah. If you told me that the world's ending, ain't no other way I could spend it. Oh, ooh, ooh, ooh. Got all this.
สวัสดีครับ ในทริปนี้ผมจะพาพี่ๆเดินทางไปกางเต็นท์ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เราจะไปกางเต็นท์ริมเขื่อนกระเสียวที่บ้านไร่ท้ายเขื่อน
โอ้ขอบคุณเขามากเลย เห็นปะเห็นป้ายไหม
ทำตาม GPS
เออ โอ้ยขอบคุณจริงๆเลย
ผมขับตาม GPS มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงกับป้ายของหาดทรายท้ายเขื่อนครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ไปตามทางของหาดทรายท้ายเขื่อนได้เลยครับ เพราะว่าทางซ้ายถ้าเราขับตาม GPS เข้าไปนะครับ เราจะไปกับเส้นทางเก่าครับ ที่ค่อนข้างเล็กและก็แคบนะครับ ทางที่ดีผมให้แนะนำให้พี่เลี้ยวขวาตามป้ายนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับผม ระหว่างทางเนี่ยจะได้เห็นกับบรรยากาศของเขื่อนกระเสียวนะครับ บ้านไร่ท้ายเขื่อนนะครับ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรครับ พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับจะถูกปลูกด้วยดอกดาวกระจายหรือว่าดอกคอสมอสสีเหลืองนะครับ ในส่วนของพื้นที่กางเต็นท์นะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น2โซนครับ เราสามารถเลือกกางเต็นท์พื้นที่โซนไหนก็ได้นะครับ ในจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับ ที่พี่ๆหลายท่านนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ น่าจะเป็นซุ้มประตูทางเข้านะครับ ที่ถูกปลูกด้วยดอกสร้อยไก่ หลากหลายสีสันเลยครับ ผมขอแนะนำให้สาวๆที่ชอบการถ่ายรูปนะครับ เตรียมชุดมาเยอะๆครับ เพราะว่าบ้านไร่ท้ายเขื่อนนะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยครับ พอเราเดินทางมาถึงนะครับ เราก็มาลงทะเบียนกางเต็นท์ครับผม ค่าบริการในการกางเต็นท์นะครับ ท่านละ 100 บาทครับ ใน 100 บาทเนี่ยรวมไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะ และที่สำคัญรวมอาหารเช้านะครับ มีขนมปังหรือว่ากาแฟให้ทานด้วยครับ ลักษณะของลานกางเต็นท์นะครับ จะเป็นพื้นหญ้าที่เพิ่งปูใหม่ครับ ในช่วงที่ผมมาเนี่ยฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ ทำให้พื้นดินค่อนข้างนุ่ม และสมอบกที่ผมเตรียมมานะครับ ค่อนข้างตัวเล็กครับ ทำให้สมอบกผมเนี่ยหลุดบ่อยมากเลยนะครับ พี่ๆอย่าลืมเตรียมสมอบกที่ค่อนข้างยาวนิดนึง หรือว่าเกาะกับดินได้ดีนิดนึงนะครับ จุดต่อไฟฟ้านะครับ มีตำแหน่งให้ต่อหลายจุดครับ พี่ๆอาจจะเตรียมปลั๊กยาวสักประมาณ 10 เมตรก็น่าจะเพียงพอนะครับผมในส่วนของห้องน้ำนะครับ จะมีทั้งหมด 4 ห้องครับ ในจุดตรงนี้จะมี 3 ห้อง แล้วก็ด้านหลังอีก 1 ห้องครับ รวมเป็น 4 ห้อง มีซิงค์ล้างจานนะครับ ที่อยู่ด้านข้างห้องน้ำครับ อากาศโดยรวมนะครับ ประมาณ 25 องศาครับ และยิ่งฝนตกๆด้วยนะครับ ทำให้ยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่เลยครับ และสภาพผมเนี่ย ตอนนี้เหมือนลูกหมาตกน้ำเลย มื้อเย็นนี้นะครับ เรามีคอหมูย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวผมขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะครับ
I'm the one to stick around. Hey. One strike and you're out, baby. Don't care if I sound crazy, but you never let me down. No. When the sun's up, I'm staying. Still laying in your bed saying, ooh, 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 ooh. Got all this time on our hands. Might as well cancel our plans. Yeah, I can stay here for a lifetime. So lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't change being stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you.
There's nowhere we need to be. No, no, no. I'ma get to know you better. Kinda hope we're here forever. There's nobody on these streets. If you told me that the world's ending, ain't no other way that I could spend it. Ooh, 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 ooh. Got all this time in my hands. Might as well cancel our plans. Yeah. I could stay here forever. So lock the Door and throw out the key, can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I could do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby, run your mouth. I still wouldn't change it. Stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you.
So lock the door,
Lock the door.
throw out the key, can't fight this no
Can't fight this no more.
It's just you and me, and there's nothing I
I could do.
I'm stuck with you, stuck with you, stuck with.
So go ahead and drive me insane, baby,
Run your mouth.
I still wouldn't change all this loving you, hating you, wanting you.
I'm stuck with you, stuck with you, stuck with
you. Stuck with you, stuck with you, stuck with you.
เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ผมแนะนำให้พี่ๆมากางเต็นท์นะครับในช่วงนี้ดอกไม้กำลังสวยเลยครับ สำหรับพี่ๆที่ชอบบันทึกการเดินทางของเรานะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ณจุดกางเต็นท์ต่อไปสวัสดีครับ
ไหนวะYeah. Oh, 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 oh.